ค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนเช้าเนาะสายแล้วตอนนี้สวัสดีตอนสายนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคล Family นะคะ วันนี้น้องใหม่ก็ ไปช่วยงานนะคะ อยู่ที่โครงการนะคะ ไปช่วยรับนักท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางออกจากบ้านนะคะ กว่าจะถึงก็ นานอยู่ เดินไปนะคะ เดินเท้าไป เดี๋ยวควานน้อยจะไปด้วยนะคะ นาดิงซอรู้ขึ้นไหมไม่เคยขึ้นนานแล้ว ว้ายจับตรงไหน ปิดเทอมแล้ว
โอ้ยเรียบร้อย
เดี๋ยวตามไปนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดที่นอนให้น้องใหม่นะคะ น้ำตาไหล ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางออกจากบ้านค่ะ แวะมาป้อนผลไม้น้องได้นะคะ เปิดไลฟ์2ช่วงนะคะ เป็นช่วงบ่ายกับช่วงค่ำนะคะ จะไปแล้วบอกน้องใหม่ ไปไหนกินมะม่วงค่ะ ไปแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาถึง ตอนที่เขาขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ยังทำความสะอาดหลักให้น้องใหม่เลย ไม่ได้มาทันตอนที่ลงไปนะคะ แต่วันนี้ก็จะมี2รอบนะคะ เดี๋ยว เราดู รอบที่2ค่อยลงไปนะคะ วันนี้พ่อควานเดินข้างล่างนะคะ วันนี้จะได้น้ำมันไม่ค่อยเปียกกันเลย เดี๋ยวเราดูรอบ2กันนะคะ ตอนนี้ระหว่างรอน้องใหม่ ได้ออกจากบ้าน ทำมันได้อกเกาใหญ่เลย คันใหญ่เลยนะคะ ค่ะนี้รอบที่สองก็เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ติดต่อกันเลยนะคะ พ่อควานบอกว่าอาบน้ำอยู่แล้วก็น้ำลดนะคะ แต่ว่า เขาถูต้นไม้สีก็เลยเป็นสีนี้
ต้นไม้
เดี๋ยวไปข้างล่างกันนะคะ
ทางนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็เดินลงมานะคะ
คือโน่เฮ้ย ว่าไอ้นั่นแกนเสข้าวมันจะสุกไหม สมเป็นนะไปเกิดหมอโทรศัพท์ไหมคะ Do you have phone? Okay, you can leave phone with me.
เล็กขาวดีตัว
น้องใหม่ยังเล่นดินเนาะ จะเดินไปถึงไหมเนี่ย ไม่อยากเล่นน้ำละ อ๋อ หิวหญ้า หิวหญ้าค่ะ ดูนะคะ เล็มหญ้าแถวนี้กิน โอ้ยไม่มีเลยนะคะ น้องใหม่นี่หญ้าแบบนี้กินได้เหรอ มันน้อยมากนะคะ แล้วมันก็สั้นด้วย เขาก็เอา ขาไป จะคุยคุยมาเนาะ คุยจากดิน ขุดมา กินหญ้า วันนี้ไม่ได้ลงไปนะคะ วันนี้ให้ดูมุมสูงนะคะ เดี๋ยวซูมนะคะ ค่ะตอนนี้น้องช้างก็จะทำการถ่ายภาพรวมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปที่เกยแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ลงนะคะ จากหลังช้างนะคะ ยังไงก็ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้คะแนนยังไม่ครบเลยนะคะ ยังขาดเยอะมากๆเลยนะคะ ยังขาดอยู่ประมาณนะคะ 15,000 คะแนนเลยนะคะ ก็ขอฝากผลไม้น้องด้วยนะคะ เปิดไลฟ์2ช่วงนะคะ ช่วงบ่ายก็เป็น บ่าย 2:30นะคะ ไปจนถึง5 โมงเย็นแล้วก็เป็นช่วงค่ำนะคะ 2 ทุ่มครึ่งไปจนถึง5 ทุ่มครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผลไม้น้องก็เงียบมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีคนดูเลยนะคะ แวะเข้ามาช่องน้องใหม่ได้นะคะ มาพูดคุยมาให้กำลังใจได้นะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่มากนะคะ เมื่อวานเขาบอกว่าไม่เกิน2 อาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็ เวลาก็เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ